ปลาตัวนี้ไอเทนกินคนเดียวเลยครับ
Ah tu.
โอ้ไปยายายาวียาวี
Ikan ikan pita ikan tak orang.
เออมันกินไม่เหลือไว้คนอื่นเลยครับ
อ๋อ ไม่ไม่พูดยาวีแล้วจ่าไปเป็น
Tengok.
ไทย
Tinggal tinggal tulis aja dah makan.
จ่าต้องพูดไทยแล้วมันแปลเป็นภาษายาวีเนี่ยเออ
เออมันมันมัน
อ๋อแล้วเดี๋ยวผมจะพูดภาษาอังกฤษเอง
มันเร็วมาก
นุภาษาจีนมาแล้ว
Ah, gila.
ญี่ปุ่น
มันชั่วมาก
เกาหลีนะ
ปักมักนี่ไม่ได้
Ah, siap bodoh lah.
อ่า
เออปาปืนไหม
ชัดเจน
ปาปืนไหม
ชัดเจน
ปาปืนไหม
เจนจัง
ปาปืนลั่นใจว่าคน
วัดดาว
ถ้ามึงกูไม่รู้กูรู้คำเดียวว่าหัวดอย
ชัดเจน
มีด้วยเหรอภาษายาวีหัวดอยเปลืองของ
ไปไป อืม
รอบที่สามแล้วนะเนี่ยพอแล้วไม่เติมให้แล้วนะ เติมสามรอบแล้ว
เอาเติมเติม
ไม่
เติมไป
ไอ้ยา
จ่ายเคยอยากดิบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อยากดิบไปเลย
พี่โลกเว้ย
ไฟดับไหม
ปลั๊กไฟดู
เอาเลย เอาเลย
ไอ้ล้อเตะปลั๊กไฟไหม
ไม่จ้ะ
ไม่ดับไฟดับไหม
ค่อยดับได้จ้ะ
ไม่ไม่ได้ดับที่นู่น ที่บ้านเอ็มนู่น
นู่นเอาไฟติดอยู่นู่น
เออ
ที่บ้านเอ็มนู่น
สายไฟขาดไหม
นี่ ไปที่โจ นี่
หืม
ไปที่โจเบอ
อันนี้มันโทรศัพท์
ที่บ้าน
อ๋อ
ที่บ้านเอ็ม
นี่ทำไมติดอะจ๊ะ
ได้แล้ว
ที่ปัก
มันก็บอกว่าหลุดจากโน่นไอ้นี่ก็โอ้โหมึงนี่
ยังมีไหมงานนี้มีคน
อืมกินอย่างน้อยผมก็ไม่โทษท่อมแล้ว
<laughs> ไอ้หลังรอดแล้วว่ะกูว่า
เลาะ
อืม
ได้อะไรน้องเอ้ย
แต่นั่นดูคนแต่ไม่ไม่รวยรถอยู่ไม่นักแต่
อืม
จ้า
ไฟดับนี่
เอ็ม เล่นต่อไปน้อง อย่าไปยอมมั้ง
ไฟดับเนี่ยก็ทำมิดแล้วดูแหนหมดแล้ว
เออมาแล้วเอา
ฮ่า
ไม่ต้องต้องให้จังกล้วยไปทำเอง
เออ ฝากถึงการไฟฟ้ารามันด้วยนะครับไฟดับตั้งแต่วันที่สามแล้วสายไฟยังไม่มาซ่อมให้เลยเนี่ย สายไฟขาดตั้งแต่วันที่สามแล้ว
ฮะได้เลยครับ
วันนี้วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบหก
โอ้
เออ
ถึงเดือนแล้วครับ
รับผิดชอบมั้งครับ
เออ ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้
บางทีก็ไฟฟ้าแล้วเรา
เวลาเราไม่ใจกับกล้วยแต่นะตดม่อนที่
อืม
มันพอพอไม่จ่ายก็
ทันที
ไอ้ยา
คอยก็ตัดเร็วเหลือเกินมาปลดเหลือเกินมั้ง
เออ อืม เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเจอกัน
ดูย
ทำไมอย่าจ่ายวิ่งกลับรถปั่นใช่ไหม
จ่าจะไปขอร้อง <laughs> มาซ่อมให้กูหน่อย
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
มาซ่อมให้หน่อยเถอะ
โคตรแน่เลยจ้ะ
แน่นอนไหมจ่า
เฮ้ย นี่มาแล้ว
เออบาจ้าไป
วากาป้อ
ไอ้ยากระป๋อมันก็ลูกบอ
ไอ้ปาตุง
โอ้โหหนีเลยไม่ไหวแถวนี้มันเถื่อนเกินไป
ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เล่ได้ตามที่แบทกุนยังวะ ตอบไม่ทันไปก่อน
ปัดอะไรก็ไม่รู้เลย
งงตัดวะ
ไปด้วย
เดี๋ยวได้ปะอยากเก็บตู้เลย
อ่ะน้องอิม
เออ
เจิงไป ว่า แบบนี้นะวันนี้นะ
เอากลับแล้วเหรอ
เตรียมพระรอบบ้านแล้ววันหน้าดำขึ้นนะ
ไอ้แม่กลับแล้วเหรอ
ไอ้ต่อนะ
มังกรรถชนจ้ะ
ฮะ มันมาแค่นี้ มันจะมาทำไมวะ
มาดูหน้าจ่าเลยก็ขวัญดีเลย
มันมันเห็นเสียงดังนะมันรีบกลับเลย เฮ้ยนี่เราอยู่ชายแดนนะเว้ยไม่อยู่ในร้านอาหารนะ กินกันเบาๆหน่อยดิ
อืม
ไม่ทันแล้วมั้งจ่า
จางมันจนกัน
จางเงินจางนะ
น้องเอ็มเอา ไอ้นุ่มมันแดง
ปูอร่อยนะหอมดีแต่มัน
โอ้รวยจริงนะ
เยอะ
เสียง
ครับ
เลยจ้ะ
กินเลยน้องเอ็มกินเลยนี่ปู
ไม่มันนานแล้วไงมันเสียงเดียวมันนาน แล้วมึงก็ยกหนีกูมึงไม่เกรงใจกูซักคำเออนั่นน่ะ
ครับจ้า
อันนี้เอาดิดิ
เฮ้ยยามแล้ววะ พอเลย
อย่า
นี่กระดองมันเอ็มกินน้อง มากินนะ
กระดอไม่กินกระดอ
อ่าเดี๋ยวเราไปกินกันเรา
กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป
อืม
กินเข้าไปไอ้มดกินเข้าไป
อืม
แต่วันนี้จะมาฝึกดีถ่ายรูปหล่อๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
อย่างก็เว้นไว้แค่นี้นะ
อืม
เก้า
นะ
ไอ้ร่างคนเดียวเก้าก็หมดไปพุทธ
เดี๋ยวเจ้าสิบปีอันผมทำไม่ได้ยี่สิบเลยเจ้า
เออ
ทำดิทำดิ
บอกเก้าเว้นมั้ง
แสดงว่าหลังมึงแน่นอนนะ
ไอ้ร่างมันคนชัดเจน
วันนี้ไอ้รังจะต่อยใจยัดแล้วดิ
เออ
แต่
มาต้นเหลืองนี่ปลักกล้วยอยู่บ้านก็นี่ทำตุกมือตุกเริ่มเตี้ยลง
เออแล้วแล้วมึงไม่เรียกมามาด้วย
ไม่มาจากกินโรงเรียนนะ
อืม
มึงทำเบอร์นี่
แกนั่งกิน แกนั่งกินกับใจยัน
แล้วมึงเอาแว่นตาไปบอกหมูตั้งยังไง
ยังเลย
มึงทำเบอร์นี่นะ
ไม่ใช่ยาเป็นเรื่องยุโรปแล้วจนยังรักว่ามาแล้วนะ
พวกมึงสามคนนี้เป็นอะไรกูวะ
เป็นลูกน้องครับ
ฮะ
เป็นลูกน้องครับ จ่ายเป็นลูกครับอาจารย์
การนู้นไหลไฟในห้องจานไหลเป๊บเป๊บเป๊บนะ
จริงเหรอ
อ่าปีโรงงานเข้า
จริงเหรอ เออไฟไม่ติดวะ หมด ปัก
เดี๋ยววัวขาดเทียมมันด้วย
ขยับ
ไม่ติดติ
กูนี่ไว้นะ
นั่น
มันนวลหน่อยนะ
หมด
น้ำอยู่ไหนวะ
อะไรนี่คิดอะไรนี่ น้ำเมาน้ำเมา
จ่าที่ปัวอะไรของจ่านี่
ฮะ
ปัวอะไร
ปูรัดกา
บุญในหน้านี้นะไม่ใช่ปูเปียว
มันเนี่ย
อืมมันไม่เก็บมาเบ้อ
ปูรัดกา
มันมันนวลนะ
อืม
ปูหวานไง
หวานนะ
ปูหวาน
ไม่ใช่ผูกใช่ไหม บ้านผมก็เลี้ยงนะ
หมูเดี๋ยวไฟห้องจานไม่ติดหรอ
มันติดได้จ้า
มึงวางจานก่อนดิ วางก่อนวางวางวาง
ไปมึงวางก่อนลูก
ทำไปก่อน
ไม่บุหลังก่อนไปมันเลย
หมูแล้วไฟไม่ติดด้วย เดี๋ยวมันช็อตตายห่าหมดเลย
เออแต่มันมันมัน
ตายจ่าตายพลทหารเลยกูว่านะ
อืม
ต้องพุ่งหลังโชว์แล้ว
ไม่เอาตามข่าวเลยจ้ะ
อืม ฮะ
ได้กูแปดจบนู่นด้วย
เออ
ข่าวดังกว่าเพื่อนทีนี้
กินเขานะกินเขา
แต่ไม่หรอกตายใจเล่นใต้ตายก็ไม่ดังหรอก
พลทหารหกนาย
จ่าผมไม่มีปัญญาได้เหรอ
พวกดารา
พลทหารหกนายนั่งกินข้าวอยู่ดีไฟช็อตตายคาที่เหรอ
อืม ต้องดาราหนังด้วยไปอีกหนังงานนะ
ม้วนแล้วมันทำดีเดียว
รถชนอยู่เนี่ย
โอ้เก้าเลยโอ้เก้าแล้ว
ตรงนู้นนะจ๊ะ
ฮะ
จุดว่าตาย บุโรริก้าการอยู่
ก็มันขยับนี่มันยังติดอยู่เลยเมื่อกี้มันยังแวบๆอยู่
ไม่โอตีเดียว
มันเว็บอยู่นะเนี่ยจ่ามันเว็บทั้งวันเลยผม
ก็แสดงว่ามันเริ่มจากตรงนี้นะมันถึงแวบอ่ะ ถ้ามันเริ่มจากตรงนู้นมันจะแวบได้ไง
มันเริ่มจากตรงนี้จ้ะ
เออ
มันเริ่มจากตรงนี้ มันเริ่มจากตรงนี้นะ
เร็วมุด เดี๋ยวมันตักไม่มีไหมอีกได้เถอะ
โอ้ยผมกินไม่ทันแล้วนี่ เรากินก่อนดีกว่า
แล้วไหนดีนะ
ตักมี ไปแล้ว โน้โน้แวบแวบอยู่เนาะ
ไม่น่าบอกเลยนะ
โอ้ยเห็น แม่งเผลอแป๊บเดียวโอ้โห
ตายเลยมั้งแกอ่ะ
ปลาส้มกูเหลือแต่ก้างเลยดู
เออ
ดูครับเผลอแป๊บเดียวปลาส้มเหลือแต่ก้างเลย
เอ็มบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะไอ้น้อง
โอ้โห หักสามพันสิ้นเดือนนี่มาดูนะ
นี่ครับ
สามพันสามพันสามพัน
ไอ้มึงกินครับเนี่ยคนนี้กินครับ บาใหญ่เวอร์มึงบอกแล้วไหมเดี๋ยวอย่าทำแบบนี้
สามพันหกคนได้เท่าไหร่นะ
หมื่นแปด
ฮะ
บอกสิบแปด
เออ
หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดบายใจแล้วกูกูซื้อข้าวสารไม่กินทั้งปีเลย
แปลก่อนเงินเดือนอีกว่าจะ
จ้า จากการเจียนแล้วรอบนี้
แปลก่อนเงินเดือนอีก
ได้เยอะกว่าเงินเดือนกูอีก เอาพูดบ้างเลย
เอาพูดบ้างเลย
Ah, nak sudah dah nak akhir.
เออ
อะไรนะ
Nak sudah dah.
มาดูดอ
ไปว่า
มาดูดอ
อย่า เป็นเส้นหน่อย
Nak sudah dah.
จ่ายเซ็นเซอร์ด้วยนะตรงนี้
โอเค
Nak sudah dah makan ni.
สิบแปดบวก
Lagi asal bingit pula.
กาบัดนี่นะ
คืออะไรครับคืออะไรครับ
มาเที่ยวกันแล้วก็มาดูกันว่าเขาดูเออ
อันนี้อร่อยนะกินกับข้าวร้อนๆนะ
ไม่ กินเสร็จแล้ว
อร่อย
ใกล้จะเสร็จแล้ว
มึงไปด้วยเลยมึงไหนเลยไปด้วย
เชิญครับ
แสดงบัตรด้วย
เชิญครับ
แสดงบัตรด้วย
ตำรวจมาตำรวจมา
ตอนนี้ยังตั้งปากไปเลยปากอ่า
ตำรวจมา ตั้งมึงดูคลิป
เอ้ตั้งวงทำอะไรกันเนี่ย
ตั้งมึงดูคลิปนั้นยัง
อันไหน
พี่ไปยิงปืนวันนี้
ฮะ
พี่บอกว่ามันกันมันกันปืนได้จริง
ยิงปืนปืนวันไหน
มันกันปืนได้จริงแว่นตานั้น
จริงจริงจริงไม่เข้า
เอาจริงเหรอ
เออพี่ไปยิงแล้วนี่นี่นี่มึงไม่ได้ไปมึงรู้ไหม
ผมเห็นเลย
ผมไปจ่าวนี่
ไปลองว่านี่นี่ยิงไม่เข้านี่นี่นี่
ลงยูทูบ เหรอ
อืมถามไม่ดังถามไม่แล้วไป
สุดยอดเลยมั่ว
ผมไปตามตาม
ยิง
กันปืน
จ่าไป
สองนัดยิงสอง
ได้ไง
นั่นผมมาเนี่ยผม
นัดไม่ทะลุเลย
ปืนลูกกรดเหรอ
นี่เนี่ย
ลูกสอง
ส่ง
ลูกแรกยิงไม่โดนลูกสอง
ใช่ไหม
แต่บอกเขาเลยลูกแท้กัน
ก้อนหินมันกระเด็นใส่ไหม
ไปยิงไม่โดน
หมูเล่นทีแรกจ่า
โอ้โห แล้วมึงเอาอะไรนะเอาแว่นนั้นในหมูตั้งดู
เล่นอยู่ในห้อง
เป็นรูอยู่เลย
ทีแรกจ่าแกโม้ไว้
เดินได้
เอา
เล่นแล้ว
เป็นรูเป็นรู
แล้วว่ากันกระสุนได้
เป็นรูแต่ไม่ทะลุ มันกันสะเก็ดระเบิดมันกันกระสุนนะ
เดี๋ยวจะเอาปืนไปยิงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ระเบิดกันกระสุน
มันเด้งว่าเลย
อืม
ปืน
ปืนกันทำไมกล้ากันไหม
ฮะ
ครับ
ปืน
อ่า
คือกล้ากล้าก็จะไม่
หมูตั้งมึงกินเลย
ฮะ
กล้ากล้าแต่เราโตได้ก็จะไม่แต่ว่าถ้าตาบอด
กินเลย มึงกินเลย
กินแล้ว
คือว่ามันจบก็จะไม่
ฮะ
กินแล้ว
แล้วมึงมากินมึงไปแต่กินยา
กินอยู่พุ่นเลย พอดีมันหิวกัน
ไปหลังมากินปลาเอามาคืน
Tu tengok makan tu.
กัน
ปลาตัวนี้ไอเทมกินคนเดียวแล้ว
Makan dah cat dah lah.
เอามึงมึงจะจะพูดภาษาไทยมึงพูดภาษายาวีปลาตัวนี้ไอเทมกินคนเดียวเลยครับ
Ha tu.
โอ้ไปยายายาวียาวี
Ikan ikan pita makan tak boleh.
เออมันกินไม่เหลือไว้คนอื่นเลยครับ
อ๋อ ไม่ไม่พูดยาวีแล้วจ่าไปเป็น
Tengok.
ไทย
Tinggal tinggal tulis aja dah makan.
จ่าต้องพูดไทยแล้วมันแปลเป็นภาษายาวีเลยเออ
เออมันมันมัน
อ๋อแล้วเดี๋ยวผมจะพูดภาษาอังกฤษเอง
มันเร็วมาก
นุภาษาจีนหน่อยเดี๋ยว
Ah, gila.
ญี่ปุ่น
มันชั่วมาก
เกาหลีนะ
ปักหมักเลยไม่ได้
Ah, siap bodoh lah.
หัวดอก
อ่า
เออปาปืนไหม
ชัดเจน
ปาปืนไหม
ชัดเจน
ปาปืนไหม
เย็นจัง
ปาปืนลั่นใจว่าวันนี้
วันดาว
เออ
ไก่ควงเลย
คำอื่นกูไม่รู้กูรู้คำเดียวว่าหัวดอย
ชัดเจน
มีด้วยเหรอภาษายาวีหัวดอย
ไปไป วันดาว
เออ
มึงด่ากูให้จัดเลยสัตว์เอ้ย
จ้า อันว่าว่าจะเอาอีกจ้าเอาอีกดิอันว่าว่า
โลกาสนี้มันนานแล้วจ้าเอ้ยจังหวะ
จ้าเอาอีกดิจ้า
อยากให้คุณทำอะไรวะนี่วันดาว
จ้าดัง
มันด่าพอจ่าไหม
มันด่ามึงเนี่ย
แต่ก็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 ไม่กินไอ้ลูกปืนละ
เนี่ยลูกเมีย
วันพี่ไปทำงานจ่าเลาะนั่งดูคลิปเราอยู่คลิปเอาพึ่ง ดาวุธอะไรพวก
บนโดนู้นก็รู้อย่านะ
พวกไอเอ็มโดนต่อยหมดหมูไม่โดนต่อยคนเดียว
ทำไมอือเบาๆเลย
คอนโทรไหนเรา
ความจริงวันนั้นได้เลยหมู่จ้าแล้วนั้น
ได้เอ่ยชื่อไม่ได้จ้ะ
คอนโดไหน
เอ่ยชื่อไม่ได้
ผมไต่คลิปมาถึงแกแกตอนเงาพุ่งมันก็ดุ้งดุ้งหนอง
เอ้ากูจะรู้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกผมเองเบอร์
โวกิดว่า
ยิงแต่แว่นมันเย
ไม่ได้วะเอาไม่ได้วะวันนี้วะไม่จัดวะ
ยิงแต่กระจกมันเย
อืม
ความจริงกาปีไหม
มึงจะไปยิงเสียขาทำไมอ่ะ
เลงกระเทก
ขาพังแล้วทำไงเรา
ที่จริงจ่าโมตั้งไว้ใช่ไหมว่า
Satu habis, satu satu babi, ni babi.
ยิงนี่แต่แว่นนี่ ยิงไม่เข้า
Ada
แล้ว
ก็มันยิงไม่เข้า จริง
แล้วก็ก็นั่นเนี่ยก็ไปยิงเลยยิงไม่เข้าเรียนปุ๊บเลยทีนี้โอ้เหมือนที่จ่าพูดเลย
ada kisah gebang dia tak habis. Tadi
ก็มันเรื่องจริงเลย
saya air botol lah. Tak habis.
ฮะในบ้าบี
Saya
ไม่โดนจ้า
air botol lah tak habis.
พระเจ้า
เราวัดนี่
นักผมจัดวีไหนผมเป็นว่าก้าวกลางวันแล้วก้าวกลางคืนก้าวกลางวัน
โดนสะเก็ดหินไหม
ไม่ดูเลย
ไปดูไปดู
อายุแล้วอยู่นี่นะ
อืมพอเก็บ
เสร็จพอดี sudah.
อืม สุดยอดสุดยอด
บายบาย
ตาบอดก็ก็ไปได้ ยังคำถูกเลยตาบอด
อันตะแกเก้าตะแกเก้า
นี่ครับมือกล้องครับมือกล้องครับ
ตะแกพวกเก้ากับ
นี่ครับ
Oh, Assalamualaikum.
ซี่กันเลย
สลามอะลัยกุม